ครับพบพ้อกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงอยู่นะครับนะตอนนี้มายืนอยู่ที่ <coughs> ต้น มะกอกฝรั่งนะครับมะกอกฝรั่ง นะครับมะกอก อ่าในประเทศไทยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด ที่ผมรู้ๆนะครับ ก็มีอยู่สามชนิดนะครับมะกอกก็จะเป็น อ่ามะกอกป่านะครับมะกอกชนิดแรกคือมะกอกป่ามะกอกป่านี่จะมีลักษณะที่ ต้นใหญ่อยู่ตามทุ่งนานะครับ แล้วก็จะมีลูกที่อ่าเหมือนกับมะกอกฝรั่งนะครับ ก็คือนี่ลักษณะนี่คือมะกอกป่า นะครับ นี่คือลูกสุกของมะกอกป่าสุกจะมีลักษณะที่เป็นเหลวนะครับ เวลาการกินก็จะ กินน้ำนะครับ กินเนื้อที่อยู่ข้างในมะกอกนะครับ นี่เขาเรียกว่า มะกอกป่าหรือว่ามะกอกที่ทำกับข้าวนะครับ จะมีรสลักษณะฝาดนะครับ มะกอก อ่าที่ ชนิดที่สองก็คือ มะกอกฝรั่งนะครับ เราต้องเรียกให้ถูกว่ามะกอกฝรั่ง นะครับ นี่คือมะกอกฝรั่ง จะมีลักษณะเป็นต้นอวบน้ำนะครับ แล้วก็มีใบ แล้วก็จะมีช่อ ผลของเป็นเป็นทลายนะครับเนี่ยจะดกเป็นทลาย แล้วก็ กิ่งก้านของเขาจะมีความทนทานนะครับ แม้จะมีลูกดกแค่ไหนของเขาก็จะสามารถที่จะ บ่ให้กิ่งหักได้นะครับมะกอกฝรั่งแล้วก็ มะกอกฝรั่งใช้สำหรับกินกับพริกกับเกลือนะครับ ที่อยู่ตามขายรถรถขาย มะกอกนะครับ ที่เราเห็นนะครับเขาเรียกว่ามะกอกฝรั่ง ลูกแก่ก็จะเป็นลูกสีเหลือง แล้วก็เวลาสับนะครับ ก็จะมีเนื้อแล้วก็ข้างในก็จะ เป็นนะครับ มีเม็ด นะครับ มีเม็ด เขาเรียกว่ามะกอกฝรั่งนะครับ ชนิดที่สองชนิดที่สามก็คือ มะกอกน้ำหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามักแซวนะครับนะครับมะกอกน้ำ มะกอกน้ำนี่จะนิยมปลูกนะครับในพื้นที่ใกล้น้ำนะครับ หรือในของน้ำเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ลูกมะดัน หรือว่าลูกมะกอกเหลี่ยมนะครับลูกนั่นใบจะเป็นใบเกลี้ยง ใบเล็กเรียวนะครับ นั่นก็ที่เขานำไปดองอยู่ตามรถคน รถขายผลไม้นะครับ ที่เรียกว่าเรียกเรียกมะกอกดองมะกอกเชื่อมนั่นคือมะกอก มะกอกน้ำนะครับ ก็ มื้อนี้มาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ว่ามะกอกมีสามชนิดนะครับ ที่เห็นในที่ที่เห็นในประเทศไทยนะครับ ก็คือ มะกอกป่านะครับมะกอกป่าแล้วก็สองมะกอกฝรั่งนะครับ แล้วก็สาม มะกอกน้ำนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามักแซวนะครับครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับก็เคล็ดลับดีๆนะครับถือว่าเป็นแนะนำชื่อมะกอกนะครับ ในครั้งนี้ ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ